สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว วันนี้จะพามาชมหลังจากที่เราฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์หรือว่าฮอร์โมน ไปนะคะ มาชมข้าวกันค่ะวันนี้มารับชมด้วยกันค่ะ หลังจากที่เราฉีดไป ได้สามวันนี้นะคะ มาดูกันว่า ผลงานของน้ำหมัก ข้าวก็ดีเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะคะเนี่ยค่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ข้าวจะ ออกรวงเราต้องใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มต้นก็เริ่มกลมแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะเริ่มพุ่งออกรวงข้าวได้สองเดือน ได้สองเดือนแล้วค่ะข้าวเนี่ยค่ะ นี่หลานชายก็มาตัดหญ้าคะนา มีรูปูเยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ น่าจะมีตัวปูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะจับให้ชมนะคะ ปูนา ส่วนมากปูหน้านี้จะไม่มัน เพราะว่าเป็นไม่ใช่ปูหน้าหนาว ถ้าปูหน้าหนาวจะมัน นี่ค่ะ ปูกล้ามใหญ่มาก เดี๋ยวจับออกจากนาไปปล่อยในคลอง แต่ก็คงลงมาที่นาอีก ปูหน้านี้จะไม่ค่อยมีความมัน เพราะว่าไม่ใช่ฤดูของปูวางไข่ หน้าหนาวปูถึงจะมัน ก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยลงไปในคลอง เพื่อที่ว่าให้เขาไปขยายอยู่ในคลองนี่แหละค่ะ ไปในคลองเลย ตอนนี้ก็จะกลับบ้าน จะพาไปชมพระอาทิตย์ตกดิน สวยงามมากๆพระอาทิตย์ตกดินตอนนี้ มาชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ